เหมือนไม่มีใครอยู่เลย มีพระประธานครับ พระประธานเห็นบ่อ่า ตรงนี้ล้าง เบื้องไม้ไม้ยังดีเลยครับ ฝนตกลงเสื้อปีนี้กันน่าละไม้น่าละผุพังแล้ว เสียงไก่เสียงไก่สะ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ มื้อนี้คอนเทนต์มื้อนี้นะครับกลับมาสำรวจป่าคือเก่าตอนนี้ผมอยู่ที่ทางขึ้นนะครับสำนักสงฆ์ภูผาแดงนะครับ อันนี้คือทางขึ้นสำนักสงฆ์ภูผาแดงนะครับ แล้วก็มองนี่คือภูผาแดงนะครับนี่ อันนี้คือสำนักสงฆ์ภูผาแดง เดี๋ยวผมละขึ้นไปทางนี้ครับ ที่จริงมอไซค์สามารถขับรถขึ้นไปจนฮอดกุฏิพระได้นะครับ แต่มื้อนี้ผมละเอ็ดคอนเทนต์ก็คือ พยายามย่างขึ้นไปเพื่อเงียบที่สุดเพื่อที่จะเอ่อเฮอสัตว์ป่านะครับ มีเฮอสัตว์ป่าตกเจอนะครับก็เลยเยอะหูจักว่าระหว่างทางย่างขึ้นไปนี้นะครับเราเห็นสัตว์ป่าชนิดเลอแน่แล้วก็เราได้ยินเสียงสัตว์ป่าชนิดเลอแน่นะครับก็ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ เพราะฉะนั้นเอ็ดเปิดทางมันอย่างแปลกก็คือได้สมาชิกของของของกลุ่มนะครับ ก็คือสมาชิกของหมู่บ้านนะครับ เขามามากวาดทางนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไฟป่านะครับ แล้วเขาก็มามาลาดตระเวนสองสามเทือแล้วนะครับ เขาก็มาลาดตระเวนมากวาดอยู่เป็นประจำนะครับ มันเลยเธอทางมันแปลนขึ้นนะครับ มันก็ข้อดีก็คือป้องกันไฟป่านะครับ แต่ว่าเข้ามาหลังจากที่เขาสำรวจเขาลาดตระเวนแล้วนี่สัตว์ป่านั่นแหละตกเจอแน่แล้วนะครับ แต่ได้ยินเสียงไก่ป่าอยู่เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมระยะขึ้นนะครับก็ระยะทางก็ประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ขึ้นไปนี้สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ เป็นสำนักสงฆ์ที่เงียบสงบนะครับก็ได้ครูบาอาจารย์นะครับ แวะเวียนมาพำนักพักพิงอยู่เป็นระยะนะครับ แต่ว่าก็มีเคยได้ครูบาอาจารย์ที่อยู่เป็นเวลานานนะครับ อย่างกับปีนึงพรรษานึงกะเพิ่นก็ย้ายนะครับนี่ อันนี้คือจุดเฝ้าระวังครับของกลุ่ม จุดเฝ้าระวังไฟป่านะครับ ของเครือข่ายอสอสนะครับ ของบ้านเป้ากะผมกะติดภารกิจก็เลย มีได้ลงสมัครนำเขานะครับกะช่วงลาดตระเวนก็เยอะมาอยู่แต่ว่ามันก็มีตรงกับมือเจ้าของวางก็เลยมีมานะครับ ข้างล่าง ได้ยินเสียงหมาเห่าข้างล่างคือเป็นสวนยางนะครับเป็นสวนยางของชาวบ้าน แล้ว เขตนี้ก็เป็นเขตป่า ก็ถือว่าเป็นป่าอนุรักษ์ป่าสงวนก็ได้ครับ แต่ก็ อีกอย่างนึงเป็นป่าชุมชนก็ได้ครับเพราะว่าแถวนี้ก็เห็ด เห็ดนานาชนิดนะครับอ๋อ เห็ดตาบเห็ดโคน ได้ยินว่า พระมาพักอยู่นี่สองรูปนะครับแต่ก็ มีจักว่าเพิ่นยังอยู่บ่ ก็เลยขึ้นไปเบิ่งครับมื้อนี้ มอไซค์ขึ้นได้ครับรถยนต์ รถยนต์ขึ้นได้เป็นบางคันนะครับ เส้นทางมันก็ค่อนข้างที่ละขรุขระ เสียงนกกระโต้งครับพี่น้อง สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ เอ่อ น้ำไฟสะดวกเด้อพี่น้อง อ่าเราสังเกตเห็นนะครับสายไฟ สายไฟฟ้านะครับ น้ำก็สามารถ เป็นน้ำ น้ำย้อยอยู่เทิงภูนะครับ สามารถเอามาเก็บกักได้ มาใช้งาน เมื่อกี้ได้ยินเสียงไก่ป่าหันนะครับ ก็เป็นป่าฤดูแล้งนะครับ ป่าหน้าแล้ง นี่คือเสน่ห์ของป่าหน้าแล้งนะครับ เมื่อสองมื้อก่อนเนี่ยเขามา ลาดตระเวนนะครับ กลุ่ม กลุ่มรักษาไฟป่าเขามาลาดตระเวน เลยเรือแถวนี้ เรือทางมันอ่าแปลนขึ้นนะครับ สะอาดสะอาดมีได้เบอร์ไหม เสียงนกกระโตง เสียงนกเขา เสียงไก่ป่าครับ กระรอกกระแตยังมีนะครับ มี มีจุดนี่ครับ อันนี้คือกล่องไฟ กล่องไฟไว้ใช้งานในวัดนี้นะครับ ก็สังเกตว่าเพิ่นปิดเบรกเกอร์ไว้สงสัย มีที่พระมาอยู่บ่ นะครับ ดูพระเพิ่นเพิ่นย้ายแล้ว สังเกตเบรกเกอร์นี่คือปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับ off นี่ off ตรงนี้เป็น บ่อบาดาล <coughs> บ่อน้ำบาดาลนะครับ <coughs> มีการเจาะบาดาล สามารถใช้น้ำใดขึ้นไปได้นะครับ ก็ขึ้นไปเบิ่งศาลาครับว่าได้คนอยู่บ่ได้พระอยู่บ่นะครับ สำนักสงฆ์แห่งนี้นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่ ห่างไกลหมู่บ้านนะครับแล้วก็ สงบเงียบ เหมาะแก่การมา เป็นดินแดนสัปปายะนะครับ ผู้เรือมักสงบสามารถมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ได้นะครับ ยามหาเห็ดผมละขี่มอไซค์ขึ้นมา ขึ้นมาจนฮอด ศาลากันครับ ว่าเห็นไก่ป่าสักตัวก็มีเห็น ได้ยินแต่เสียง เงียบ เงียบครับผม เหมือนไม่มีใครอยู่เลย มีพระประธานครับ พระประธานเห็นบ่ พระประธานครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปกราบพระสักหน่อย แล้วก็ น่าได้พระอาจารย์อยู่สักรูป นะครับ พื้นมีการถูนะครับ ก็น่าจะมี ครูบาอาจารย์อยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลง หาเบิ้งครับครับเพิ่นอยู่บ่ น้ำ อ่าน้ำยังไหลครับผม น้ำยังไหล อ่ามีน้ำมีไฟสะดวกครับ ก็ได้ครูบาอาจารย์ครับมาแวะเวียนมาพักอยู่เป็น ระยะระยะนะครับบางปีก็ บางปีก็ร้างครับ บางปีก็ไม่มีใครมาอยู่ โอ้ไม่พอแล้วเลย หวังว่าคงไม่เจือนนะ อันนี้คือที่สูงครับมุมสูง โอ้เงียบสงบได้พี่น้อง เงียบ น้ำไฟสะดวกครับ ที่นี่คือ สำนักสงฆ์ภูผาแดงครับ สำนักสงฆ์ภูผาแดง นะครับ ยังมีทำอีกครับแต่ว่ามื้อนี้ผม มาผู้เดียวก็เลย ไม่ขอยังไม่ขอไปนะครับ ก็มีการส่งพระนะครับทุก เดือน พฤษภานะครับทุกเดือนพฤษภา ก็จะมีการส่งพระ ก็จะมีถ้ำนะครับ ขึ้นไปทางนี้แหละ ขึ้นไปทางนี้ครับแล้วก็ไปหุ่น ก็จะมีถ้ำแล้วก็มีกุฏิพระทางนี้ก็มีถ้ำ มีถ้ำมีกุฏิพระนะครับ ในช่อง YouTube ผมลงคลิปเกี่ยวกับ ถ้ำแก้วพัดนะครับเอาไว้อยู่ ประมาณสองคลิป ก็สามารถไปชมได้ครับ แต่วันนี้ขอขึ้นมา ต่อแถวนี้ก่อนนะครับ ได้ยินว่ามีพระมาอยู่นะครับสองรูป เพิ่นกับน่าละอยู่กุฏินั้นคิดว่า น่าจำวัดอยู่นะครับ บางมือขึ้นมานี่เห็นไก่ป่านะครับบิน เป็นหมู่เลยเด้ เป็นหมู่เลย เอฟ ซี พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมไปสำรวจ วัดเลยนะครับกะ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสไปนะครับ ก็ตอนนี้มีคอมเมนต์หนึ่งที่ ที่เยอะไปวัด อ่างคานะครับ สำนักสงฆ์ ถ้ำที่เดียว อ่างคาวะอ่างคา กันยังมีไปนะครับยังติดอยู่เดี๋ยวหาโอกาส หาโอกาสไปนะครับ อันนี้คือศาลา นะครับศาลาหอชั้นศาลากลางเปลี่ยน กว้างครับกว้างสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีห้องน้ำห้องท่าเยอะห้องครัว ได้ นะครับ เรือนครัวนี่ ไหนๆก็มาแล้วสำรวจให้ทั่วนะครับมันมีกุฏิกุฏิร้างก็ได้เลยครับ ว่าสมัยน่าจะเป็นสมัยที่ ครูบาอาจารย์เพิ่นมาหลายรูปเพิ่นก็เลยสร้างกุฏิไว้ อันนี้ถือว่าไม่ไม่ร้างนะครับ สำนักสงฆ์แห่งนี้ถือว่ามีร้างนะครับ เพราะว่าจะ พื้นพื้นของศาลานี้ยังสะอาดสะอ้านนะครับ แสดงว่าเพิ่นปัดกวาดเช็ดถูอยู่เป็นประจำ ผมจะพามาดูกุฏิร้าง มีรอยคนไหมไม่มี มีแต่ห้อยกวาดนะครับ ห้อยของอัน กลุ่ม ไฟป่ามากวาด มาตุยทางไว้คือมีไฟมันลามนะครับ ปีกายนี้ไฟไหม้แห้งครับ ไฟลาม ตรงนี้ครับ ตรงนี้ล้าง อ่า ตรงนี้ล้าง เบื้องไม้ ไม้ยังดีเลยครับ ฝนตกลงเสื้อปีนี้ก็น่าละ ไม้น่าละผุพังละ เสียงไก่ เสียงไก่สะ เดี๋ยว ได้คนมาลื้อเอาไม้ โอ้ เพิ่นสงสัยเพิ่นลื้อไปเอ็ดกุฏิเพิ่น อันนี้คือล้างนะครับ ล้าง แล้วมานี่ ตรงนี้น่าจะมีพระอยู่ เพิ่นจำวัดอยู่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีล้างนะครับ ผมมีขอเข้าไปครับ เดี๋ยวเป็นการรบกวน เป็นการรบกวน ก็เลย ไม่เข้าไปดีกว่า ครับ แต่ว่าเพิ่น ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่อยู่ครับ แห้งครับผมพี่น้อง แห้งแล้ง ช่วงระหว่างที่ผมมีเว้ามีบรรยายนะครับ ก็ฟังเสียงนกไปเลยครับ คอนเทนต์มันนี่ก็คือมาฟังเสียงนก เสียงนกเสียงสัตว์ป่า แล้วก็มาสำรวจวัดครับ ย่างไปย่างมานี่ก็เหมือนย้อนอยู่เลย ของใช้สะดวกครับผม ของใช้สะดวกนะครับ อันนี้คือ เรือนครัว ไม่มีฝุ่นเด้อ ไม่มีฝุ่นนะครับ มี มีกลิ่นหอมสบู่ แสดงว่าพระอาจารย์อยู่ โอเคครับนี่ทางลง แล้วผมก็จะ ลงครับผม ภาพลง ภาพรวมภาพรวม ภาพรวมนะครับเนี่ย เป็นเรื่องบรรยากาศ เมื่อ สี่ห้า ปีก่อนนะครับมีการ มาถวายพระพระใหญ่พระขาวนะครับ ก็สร้างพระพุทธรูปทันใจ ก็มีศรัทธาญาติโยมขึ้นมาเยอะเยอะนะครับ ห้องน้ำนี่ มันก็มีห้องน้ำตรงนั้นก็มีห้องน้ำ ห่างจาก ห่างจากหมู่บ้าน สามกิโลได้บ่ ถือว่าเงียบสงบสงัด เอ้ามีนกเขาสองตัว เอาครับพี่น้อง คลิปนี้คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการมาสำรวจป่า ภูผาแดง มาสำรวจสำนักสงฆ์วัดภูผาแดงนะครับว่า ยามแล้งนี่เป็นอะไรนะครับ แต่ว่ายามฝนก็เขียวนะครับยามฝนนี่คือรกเลยล่ะ มาเบิ่งว่ายามแล้งเป็นอะไรมันร้อนแรงสะเลอได้นำไฟสะดวกบอนะครับก็ถือว่าสะดวกนะครับ มี สรุปแล้วก็คือมีครูบาอาจารย์อยู่นะครับสองรูปนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไปพบเพิ่นเพราะว่าโซนนี้เพิ่น เพิ่นนั่นแหละจำวัดอยู่นะครับเลยมีเยอะไปรบกวน ก็ขอ ลงแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมคลิปอาจจะยาวนะครับการเลือกเบื้องได้ครับ เป็นตอนเป็นตอนไปเนาะ ขอบคุณครับ